สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยายสิพาเฮ็ดปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ ยายสิพาทำสูตรปลาร้าแซ่บๆ เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งนำยายจ้ะ ว่ายายสิเฮ็ดจั่งใด สิทำให้มันเนื้อแน่นๆ แข็งๆ เนื้อแดงๆ เนาะจ้ะเนาะ ปลาสร้อยนะจ้ะเนาะ ปลาขาวสร้อย เอาเบิ่งสูตรนำยายจ้ะ ยายสิพาทำ ใส่น้ำเปล่าเด้อจ้ะเด้อ เอาน้ำเปล่าแช่น้ำเกลือนะจ๊ะเนาะ ใส่เกลือจ้ะ เอาเกลือใส่ แช่น้ำเกลือนะจ๊ะเนาะ สูตรแซ่บๆ เด้อนี่ ยายสิพาเฮ็ด ใส่ได้หลายโลดจ้ะ เบิ่งปลาเฮาว่ามีหน่อยมีหลายเนาะจ้ะเนาะ กะเอาเด้อ ถ้าเฮาแช่น้ำเกลือ ตัวมันสิแข็ง ว่าปริมาณส่ำใดกะพี่น้องกะเอาเองก็ได้ เพราะว่าเฮาอยากให้มันเนื้อแข็งหลาย แต่มันก็สิเค็มมากนะ มันก็สิ เฮาใส่หลาย นี่จ้ะ ปลา เอาลงแช่เลย ปลาขาวเพิ่นใส่ด่างมาเนาะจ้ะเนาะ เหงือกมันก็สิสะอาด เฮาก็สิบ่ได้ตัดหัวถิ่ม ถ้าปลาขาวสระมาเหงือกมันก็สิเป็นขี้ตม เฮาก็เลยตัดถิ่ม นี่ มันตัวใหญ่ยายก็ตัดครึ่ง ตัดไว้ใส่กีกนะจ๊ะ ปลาขาวสร้อยจ้ะ อันนี้ซื้อมาโลนึง มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ขอมา แช่น้ำเกลือนี่จ้ะ แช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่ง ให้น้ำท่วมๆ นี่จ้ะ มื้ออื่นยาย ให้มันได้คืนหนึ่งก่อน มื้ออื่นยายสิพาคั้น เฮ็ดสูตรแซ่บๆ เฮ็ดจั่งใดเนื้อปลามันสิแข็ง ที่บ่เปื่อยบ่เน่าเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ เคล็ดลับก็คือแช่น้ำเกลือเด้อพี่น้องเด้อ แช่ไว้คืนหนึ่ง คืนหนึ่งสองคืนก็ได้ แล้วแต่พี่น้องสะดวก แต่ว่ายายเฮ็ดจั่งใดยายแช่ไว้คืนเดียว เพราะว่ายามยายเฮ็ดปลาร้านี่ ยายสิหมั่นอยากเฮ็ดอยากเห็นนะจ้ะ ถ้าเบิ่งนำยาย นี่แหละ สูตรลับก็คือแช่น้ำเกลือเด้อพี่น้องเด้อ แช่น้ำเกลือ มื้ออื่นยายก็สิมาคั้นให้พี่น้องเบิ่ง ให้มันผ่านคืนหนึ่งก่อนจ้ะ ยายแช่ได้คืนหนึ่งแล้วจ้ะปลา ยายสิพาเฮ็ดปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ ยายเฮ็ดปลาร้าสูตรเนื้อแน่นๆ แซ่บๆ ให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำยาย ยายแช่น้ำเกลือเนาะ นี่จ้ะ ยายแช่ได้คืนหนึ่งเด้อจ้ะนี่ ยายแช่ได้คืนหนึ่ง นี่ยายสิพาเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ ซาวออกมาจากน้ำเกลือเลยจ้ะ พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนละจ้ะ พี่น้องใหม่พี่น้องเก่าเนาะจ้ะเนาะ อยากเฮ็ดปลาร้าแซ่บๆ กิน นี่แหละ แม่มิลล่าสิพาเฮ็ดจ้ะ ถ้าปลาร้าตัวใหญ่ ปลาร้าปลานิลปลาหยังซี้ เฮาก็ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ ก็ได้จ้ะ เฮาตัดเป็นชิ้นน้อยๆ ก็ได้ มันค่อยจีกง่ายเนาะจ้ะเนาะ ผู้มักจีกตำแจ่วบองเนาะ ปลาร้าปลานิล ปลาทูสด ปลาหยังก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ปลา บ่แม่นแต่ปลาขาว ปลานิล ปลาทูสด ปลาเมืองนอกเมืองนาน่ะจ้ะ พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ ก็เฮ็ดได้ง่ายๆ จ้ะ นี่ยายพาเฮ็ด เคล็ดลับก็คือตรงนี้ล่ะจ้ะ มีส่ำนี้เคล็ดลับมัน เคล็ดลับก็คือว่าเฮาแช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่ง สองคืน สามคืน แล้วแต่สะดวกเนาะจ้ะเนาะ ยายแช่ไว้คืนเดียว ยายสิพาพี่น้องเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ ถ้าตัวใหญ่เฮาก็ตัดจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ยายก็สิตัดจั่งซี้ ตัดเป็นตอนๆ บัดนี้เอาน้ำอันนี้ถิ่มแล้วจ้ะนี่ น้ำเฮาแช่เกลือนี่ เฮาเอาซาวเกลือใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งนำยายจ้ะ ยายบ่เฮ็ดหลายนี่ ปลาโลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องกะเอาก็ได้เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องกะเอาก็ได้ เกลือยายบ่ได้ใส่หลายดอกจ้ะ บ่วงแกงเฮานี่แหละ เพราะว่ามันอิ่มแล้วเนาะ เนื้อปลามันอิ่มเกลือแล้ว ยายสิใส่น้อยๆ จ้ะ เค็มแล้ว ในเนื้อนี่เค็มๆ แล้วเด้อจ้ะ มันอิ่มเบิดทุกโต เฮาแช่ไว้คืนหนึ่ง บัดนี้ก็สิใส่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เกลือ ใส่สองบ่วง อันนี้ปลาโลเดียวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันอิ่มแล้ว มันอิ่มเกลือแล้ว บัดนี้ยายก็สิเอาข้าวคั่วใส่เด้อจ้ะ ข้าวคั่วเนี่ยจ้ะ ใส่สองบ่วงสามบ่วงแล้วแต่เฮาใส่เด้อจ้ะพี่น้อง บางคนก็สิใส่ข้าวสารเนาะจ้ะเนาะ ข้าวสาร ยายว่าถ้าใส่ข้าวสารมันเป็นโอโอ ยายก็เลยบ่ใส่จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ สูตรเคล็ดลับก็คือเฮาแช่น้ำเกลือเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาสิกินได้ตอนใด ปีหนึ่งจ้ะ แต่ว่ายาย 10 เดือนยายก็กิน 8 เดือน ถ้าปลาตัวน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ถ้าปลาขาว อันนี้ปลาขาวใหญ่เด้อจ้ะเนาะ นี่ปลาสร้อยใหญ่เบิ่ง นั่นล่ะ สุดมือยายเนาะจ้ะเนาะ ก็สิตัวใหญ่เติบ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เคล็ดลับก็คือเฮาแช่น้ำเกลือเด้อค่ะ เฮาสิตัดท่อนน้อยๆ จั่งซี้ก็ได้ แซ่บๆ มันจีกง่ายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้โลเดียว ยายซื้อมาเฮ็ดโลเดียว เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ เพิ่นก็อยากจีกปลาร้า เฮ็ดจั่งใดสิได้จีกเนาะ มันก็หายากคือว่าหั้นล่ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดขายให้เฮาซี้ เพิ่นขายแพงเนาะจ้ะ ถ้ามันเป็นโตจั่งซี้ เพิ่นขายให้เฮาแพง เฮาเฮ็ดเอาเองจ้ะ เฮ็ดคือแม่มิลล่าพาเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ แล้วก็คั้นใส่ข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือ ปกติแล้วเฮาเฮ็ดล้างดีแล้ว เฮาก็มาซาวเกลือโลด ซาวใส่ฮำโลด ประมาณนี้เนาะ บัดนี้ยายบ่ได้ใส่ฮำดอก ยายบ่ใส่ฮำจักเทื่อ เพราะว่ามันแหง มันกินยาก ยายว่าดอก ถ้ามันตัวน้อย เฮาก็เฮ็ด 6 เดือนก็กินได้ 8 เดือน 10 เดือนกินได้ อันนี้มันตัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าตัวใหญ่เฮาก็ตัด ตัด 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 มันก็สิเป็นเร็วกว่า หอมห่วยๆ เด้อจ้ะ ใส่ข้าวคั่ว บัดนี้เฮาก็สิหาปุกใส่เด้อพี่น้อง เฮาหาปุกใส่ เฮาเรียง เรียง เรียงใส่ในปุก บัดนี้ให้มันผ่านไปเดือนหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ผ่านไปเดือนหนึ่ง เฮาก็เปิดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันก็สิออกมาเด้ น้ำมันก็สิออกมา ท่วมแน่บ่ท่วมแน่เนาะ บางอันมันก็สิท่วม ถ้าปลาตัวน้อยเฮาอัดลงแน่นๆ มันก็สิท่วม ถ้าปลาตัวใหญ่เฮาอัดลงแน่นๆ หามันบ่ท่วม ท่วมหรือบ่ท่วมเฮาบ่รู้ มันแล้วแต่เฮาสิซาวออกมาจากน้ำทีแรกมา น้ำมานำนี่มันก็สิได้น้ำหลาย <laughs> น้ำบ่มานำมันก็สิได้น้ำน้อยๆ เนาะพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดจั่งใด แปลงจั่งใดมันค่อยสิแซ่บ อันนี้ยายสิสรุปในคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อ ผ่านไปเดือนหนึ่ง พี่น้องเอาไปใส่กระปุกไว้นี่ ผ่านไปเดือนหนึ่ง พี่น้องบ่ใส่ ใส่น้ำปลาร้าเฮาใส่ตำบักหุ่งเนี่ยจ้ะ เฮาอัดอันนี้ใส่ในกระป๋องเฮาเต็มแล้วเนาะ ผ่านไปเดือนหนึ่งมาเปิดเบิ่งแล้วก็ เฮามาเทน้ำปลาร้าใส่ตำบักหุ่งเนี่ยจ้ะ สูตรใดก็ได้ น้ำปลาร้าเฮา ปกติเฮาสิต้มน้ำเกลือปล่อยให้มันเย็นแล้วค่อยเทใส่ อันนี้เฮาบ่ต้องต้มน้ำเกลือ มันเป็นการยุ่งยาก เฮาเอาน้ำปลาร้าที่ใส่ตำบักหุ่งเทลงใส่ ถ้าผู้บ่มีน้ำปลาร้าใส่ตำบักหุ่ง ให้เอาน้ำปลาเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำปลาที่เฮากินทุกมื้อนี่ล่ะนี่ เทลงแค่ให้มันท่วม ผ่านไปเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือน แล้วแต่พี่น้องสิสะดวกเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายายหมั่นเบิ่ง ถ้ายายเฮ็ดปลาร้ายายก็สิหมั่นเบิ่งมันนะจ้ะ ยายก็สิฟ้าวเฮ็ด ปกติยายก็เฮ็ดมา ซื้อมาเทื่อละ 20 โลมาเฮ็ดนะจ้ะ บัดนี้ปลาร้ายายมันหลายแล้ว บ่มีหม่องไว้แล้วนะ ยายก็เลยเอามาโลหนึ่งก่อน มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะ เคล็ดลับดีๆ ก็คือเฮาแช่น้ำเกลือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าเฮาบ่แช่น้ำเกลือเนาะ ถ้าเฮาบ่แช่น้ำเกลือนี่ เฮาก็สิมาคั้นจั่งซี้ คั้น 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 โดนโดนเนาะ มันใช้เวลาโดนกว่าเกลือสิเข้าไปในเนื้อปลาแม่นบ่พี่น้อง ทำให้ปลาเฮาเน่าเด้ บ่เข้าไปเลิกปานนั้น เพราะว่าเฮาต้องแช่ล่ะจ้ะ อันนี้แข็งเด้อจ้ะนี่ เนื้อแน่นๆ แข็งๆ นี่ นี่ เคล็ดลับก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายเฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่คือแล้วๆ เนาะจ้ะเนาะ ล่ะจ้ะ ผ่านไปเดือนหนึ่งก็บ่เทน้ำปลาใส่ ก็เทน้ำปลาร้าเฮาเนี่ย น้ำปลาร้าเฮาใส่ตำบักหุ่งนี่ล่ะจ้ะ ถ้าผู้บ่มีก็น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดปลาร้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง เคล็ดลับดีๆ มาบอกพี่บอกน้องทุกผู้ทุกคน พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ยาย ขอบคุณหลายๆ สำหรับเข้ามาชมคลิปยายเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า